สวัสดีครับนานักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาที่ภาคใต้นะครับ เป็น ทะเลนะครับ มาทะเล หมายทะเลมาตกหมึกยักษ์นะครับหมึกยักษ์มุนนอนะครับ วันนี้ เรามาเขต ทำจอนนะครับทำจอนโคนะครับ มาจาก ฮาวาซอง มาถึงนี่ก็ประมาณ 350 กิโลนะครับ เราจะลงเรือกันตี 5นะครับ ตอนนี้เวลาตี 4นะครับตี 4เวลาตี 4เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เราจะได้หมึกยักษ์กี่ตัวนะครับ กี่แต้ม แต่เป้าหมายตั้งไว้แค่ คนละ 10 ตัวนะครับ 4 คนก็ 40 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไปกัน let's go ครับไม่ละครับ โดนจนได้ครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้
자,
น่าจะโลอัพ
한번 던지고. 잘 노나 여기.
โดนจนได้ท่านผู้ชม3 โมงแล้วยังไม่โดนเลย ยังไม่เพิ่มสักตัวเลย
ครบแล้ว บอกแล้วอย่าท้า ถ้าแข่งนี่แพ้ใช่ไหมเนี่ย ท้าพี่ทีไรมันทุกทีอย่างอื่นนะต่อไปอ่ะ
มีเยอะอยู่ครับ แต่เราจับจุดยังไม่ได้ครับ นี่โดน
แล้วครับ จนได้ครับด้วยความพยายามนะครับ
โดนครับโดนท่านผู้ชม
เริ่มจนได้แล้วครับ
ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ โอ้ใส่สวยครับ2 ตัวโล2 ตัวโล ไอ้ ใส่ดันโลเหมือนเดิมครับพี่น้องท่านผู้ชม นึกว่าติดหินนะครับเมื่อกี้นะครับ ตัวยังใหญ่ โดนครับโดนอีกแล้วครับ นี่มาใจยอ โดนนะครับไม้มูนอไซส์ใหญ่ครับ เอ๊ ซานิดา ไซส์สวยครับ อ้าว จับเรื่อยๆครับจับเรื่อยๆ เดี๋ยวเราต้องเล่นของนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นสเปรย์สีด ตกมุนนอโดยเฉพาะนะครับมันคาวๆเหมือนกลิ่นคาวๆเหมือนปลานะครับ เพื่อให้หมึกจับแล้วก็ไม่คายออกนะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากครับ
นะครับเต็มรถเลยครับ
ตอนนี้เวลา4 โมงเช้านะครับได้ไป6 แต้มนะครับ ยังมีเวลาอีกประมาณ 5 6 3 ชั่วโมงครับมีเวลาอีก3 ชั่วโมงเราก็ต้อง รีบทำแต้มให้ได้10 ตัวนะครับเป้าหมายคือ10 ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ ย้ายหมายครับตอนนี้ย้ายหมายอยู่ครับ กับข้าววันนี้ครับมาม่าใส่มุนนอหมึกยักษ์เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ตกหมึกเราก็ต้องกินหมึกนะครับ ข้าวครับ ก็แซ่บอยู่ ใช่ไหม
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ไม่ใช่ติดกระสังเหรอ
ติดแล้วครับติดแล้วครับเลยครับ
ชัวร์ชัวร์
เจอแล้วครับเจอแล้วครับวันนี้ครับตัวเดียวเราก็เอาครับ
บอกแล้วถ้ามันหนืดอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ติดหินถ้างัดมันจะขาดเราก็ต้องปล่อยให้มันออกก่อน นั่นไงเห็นไหม บอกแล้ว
โอ้สุดยอดเลยครับ
이거 그릇 가져와, 항아리 그릇.
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้หลุดไอ้เลย หลุดเสียวะ เออ โดนแล้วครับไซส์สวยหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ทำหลุด โอ้ ผมซานี่รอตัวเล็กครับตัวนี้ น่าจะใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่แน่นอนท่านผู้ชม ไซส์2ไหม อ๋อ โอ้ ไซส์ยักษ์ครับไซส์ยักษ์ เจอคันบาซอนเข้าไป <laughs> ตัวใหญ่มากครับตัวนี้นึกว่าติดหิน พลาดอะไร โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้วครับ ตัวที่10ครับ ตามเป้าหมาย ตัวที่10ครับ เที่ยงพอดี อู้
어이구 큰 놈만 나옵니다. 큰 놈만 나.
감사합니다ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้
เขารอพี่หน่อย
เค ตัวที่10ไหลของมันวันนี้ อัดสเปรย์เข้าไปอีกครับ ยกขึ้นเลย ยกขึ้นได้ไหม ตัว
สวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ
มุนนอมุนนอ
สวยครับ
ใช้โลอัพครับ โดนครับโดน ทีเด็ดเลยครับ สเปรย์หมึกยักษ์ สเปรย์มูนนอนะครับ สีใส่โยเลยครับ ปวดหลัง สานีดา มุมนี้หมานเว้ย
เขาทำได้จริง ๆ ครับ บอกแล้วให้ใช้นี่ตั้งแต่นานๆตั้งแต่แรก
ไม่รอแล้วต้องเปลี่ยนมาใช้มือแล้ว
โอ้ย
ใหญ่ครับ
<laughs> โดนจริงไหมเนี่ย นะ
ๆโชว์กล้องหน่อยครับ ถ้าได้ชัวร์
อู้ก่อยจับได้ อู้น่ากิน <laughs> โอ้โหไหนไหนไหน โอ้โห หนักหินครับพี่น้อง ไม่ใช่หนักหมึกนะครับหนักหิน
ได้ครับ
เก็บของกลับบ้านจบทริปครับ สรุปวันนี้ได้11ตัวครับแต่ไซส์ก็ ใหญ่เล็กปะปนกันไปครับ นี่ ดูครับ น่าจะรวมๆแล้วน่าจะ 40-50 โลได้ครับ คลิปหน้าเราก็กลับไปตกชุกุมีเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ